การบำเพ็ญเพียรอยู่ที่วัดเลียบ ยังไปได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่ หากจะธุดงค์สู่ป่าลำพังผู้เดียว บางทีการปฏิบัติอาจขึ้นสู่ขั้นสูงได้ ท่านอาจารย์มั่นจึงออกเดินทางจากอุบลราชธานี ไปจนถึงดงพญาเย็น ผ่านภูเขาหลายลูก แต่ก็ยังหาที่เหมาะๆสำหรับบำเพ็ญเพียรมิได้ ต่อเมื่อเดินทางมาถึงถ้ำไผ่ขวาง ข้างน้ำตกสาริกา จังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นป่าทึบ มากไปด้วยสิงสาราสัตว์ มีทั้งเสือ ช้าง งูเห่า งูจงอาง ดูแล้วเป็นที่น่าประหลาดสำหรับพระธุดงค์ ท่านมุ่งหน้าไปสู่ถ้ำ ระหว่างทางชาวบ้านถามว่า หลวงพ่อจะไปที่ไหน จะไปบำเพ็ญสมณธรรมในเขาลูกนี้ ท่านตอบ ชาวบ้านตกตะลึง เพราะเคยมีพระไปอาศัยถ้ำนี้แล้วมรณภาพหมด ไม่เคยเหลือรอดออกมาเลยสักองค์ จึงพยายามทัดทานว่า อย่าเข้าไปเลยหลวงพ่อ พระที่เข้าไปในถ้ำเนี้ยตายไปแล้วหกองค์ ขอให้อยู่กับพวกฉันที่บ้านไร่นี้เถิด อย่าเข้าไปเลย ท่านกล่าวอย่างไม่กลัวตาย เพราะไม่ใช่คนรักตัวกลัวตาย แต่ท่านกลัวกิเลสที่ย่ำยีจิตใจให้เร่าร้อนมากกว่า จึงเดินอย่างเด็ดเดี่ยวไปยังถ้ำ พอไปถึงท่านวางสัมภาระแล้ว จัดการปัดกวาดบริเวณให้สะอาด ตกค่ำก็เริ่มบำเพ็ญเพียร นั่งสมาธิตลอดทั้งคืน ตอนเช้าออกบิณฑบาตได้อาหารมาแล้ว ฉันยังพิจารณา เพียงเพื่อให้มีกำลังวังชาบำเพ็ญเพียรต่อไป วันนั้นท่านพักผ่อนกลางวันไปหนึ่งชั่วโมง เพราะเหน็ดเหนื่อยตลอดคืน แต่พอลุกขึ้น ท่านก็รู้สึกตัวหนักไปหมด เมื่อไปถ่ายอุจจาระก็ปรากฏว่าท่านเป็นโรคท้องร่วง อาหารที่ฉันเข้าไปไม่ย่อย ท่านจึงเข้าใจว่าพระองค์ก่อนๆที่เอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่ ก็คงเป็นเพราะเหตุนี้นี่เอง ท่านจึงรำพึงกับตัวเองว่า ตัวเราเองก็เห็นจะตายแน่เหมือนพระเหล่านั้น ท่านจึงเดินหาบริเวณที่ค่อนข้างหวาดเสียว ต้องเป็นที่ที่เหมาะ เพราะจะต้องทำกันให้ถึงที่สุด แล้วท่านก็เหลือบไปเห็นหินก้อนใหญ่ อยู่บนปากเหว ลองโยนหินลงไปนานกว่าจะได้ยินเสียง จึงเห็นว่าตรงนี้แหละเหมาะที่สุด ถ้าเราจะต้องตาย ขอให้ตายตรงนี้ ขอให้หล่นลงไปในเหวนี้ จะได้ไม่ต้องเป็นที่วุ่นวายแก่ใครๆ ซึ่งจะต้องกังวลทำศพให้เรา ในวันนั้น ท่านตั้งปณิธานหาญกล้าว่า เอาละ ถ้าเราไม่รู้แจ้งเห็นจริง ก็จะไม่ลุกจากที่นั่งนี้เป็นอันขาด คืนนั้นเมื่อท่านกำหนดจิตตามที่ท่านได้ฝึกฝนไว้ตอนหลังสุดนั้น ก็ปรากฏว่า เกิดแสงสว่างไสวดุจกลางวัน ซึ่งปรากฏเห็นแม้กระทั่งเมล็ดทราย โดยปรากฏเห็นเหมือนกันทั้งกลางวันและกลางคืน ความผ่องใสของใจนี้ทำให้พิจารณาเห็นอะไรได้ทุกอย่างที่ผ่านมา แจ้งประจักษ์ขึ้นมาในปัจจุบันทั้งหมด การนั่งสมาธิคราวนี้ ใช้เวลาสามวันสามคืน โดยไม่แตะต้องอาหารเลย การพิจารณาถึงกายคตา ตลอดถึงธรรมะต่างๆ ได้ตัดความสงสัยทุกอย่างโดยสิ้นเชิง ในการปฏิบัติจิต ในขณะที่การพิจารณาธรรมทั้งหลายอย่างได้ผลนั่นเอง นิมิตอย่างหนึ่งได้ปรากฏขึ้น คือเห็นเป็นลูกสุนัขกินนมแม่อยู่ ได้ใคร่ครวญดูว่า นิมิตที่เกิดขึ้นนี้จะต้องมีเหตุ เพราะขณะจิตขั้นนี้จะไม่มีนิมิตเข้ามาเจือปนได้ คือเลยขั้นที่จะมีนิมิตไปแล้ว ได้กำหนดพิจารณาโดยกำลังของกระแสจิต ก็เกิดญาณคือความรู้ขึ้นมาว่า ลูกสุนัขนั้นหาใช่ใครอื่นไม่ ก็คือตัวเราเอง เรานี้ได้เคยเกิดเป็นสุนัขอยู่ตรงนี้มานับครั้งไม่ถ้วน คงหมุนเวียนเกิดตายอยู่ในชาติของสุนัข ใคร่ครวญต่อไปว่า ก็ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น คือเหตุใดจึงต้องเป็นสุนัขอยู่อย่างนั้น ได้ความว่าภพ คือความยินดีในอัตภาพของตน สุนัขก็ยินดีอยู่ในภพของมัน จึงต้องอยู่ในภพของมันตลอดไป ขณะทราบว่าตนได้เคยเกิดเป็นสุนัขนั้น ได้ถึงซึ่งความสลดจิตมากที่สุด จึงพิจารณาค้นหาความจริงในจิตว่า เหตุอันใดที่ต้องทำให้เกิดความพะว้าพะวง ห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ขณะนี้ แม้จะได้รับความสลดอย่างยิ่งแล้ว ก็ยังจะพิจารณาให้ยิ่งขึ้นไปไม่ได้ ก็เมื่อความละเอียดของจิตเกิดขึ้น พร้อมกับความสว่างไสวแล้วนั้น ความจริงที่ยังไม่ทราบมาแต่ก่อน ได้เกิดขึ้นแล้ว ก็คือ การปรารถนาสัมมาสัมโพธิญาณ จึงหวนรำลึกต่อไปว่า เราได้ปรารถนามานานสักเท่าใด ก็เพียงสมัยพระพุทธกาลนี่เอง ไม่นานนัก จึงตัดสินใจที่จะไม่ต้องการพุทธภูมิอีกต่อไป เพราะเหตุที่มาสังเวชตน ที่ตกเป็นทาสของกิเลส อันเป็นเหตุให้เกิดเป็นสุนัขเสีย นับภพนับชาติไม่ถ้วน ขณะที่ทราบว่าตนเป็นสุนัข ท่านสลดใจมากที่สุด ทำให้ท่านได้เห็นทุกข์เข้ามากทีเดียว ท่านจึงย้อนพิจารณาถึงภพชาติต่อไป ก็ปรากฏว่าได้เกิดเป็นคน ณ ที่กุรุรัฐ คือเดลฮีในประเทศอินเดีย ท่านมีตำแหน่งเป็นเสนาบดี ครั้งกระนั้นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโคตมะ ได้เสด็จไปทรงแสดงธรรมเทศนาถึงมหาสติปัฏฐาน อันทำให้ชาวเมืองนั้นเจริญสติปัฏฐานกันทั้งเมือง และท่านก็ได้เจริญสติปัฏฐานในใจของท่าน ได้ยกขึ้นอธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้เป็นพระพุทธเจ้าเช่นพระองค์เถิด และท่านก็ได้ปรารถนาพระโพธิญาณมาตั้งแต่บัดนั้น เป็นเหตุให้ท่านชะงักในการพิจารณาอริยสัจเพื่อการทำจิตให้หลุดพ้น และท่านก็ได้เห็นต่อไปอีกว่า ท่านอาจารย์เทศเทศรังสี เป็นหลานของเสนาบดีในครั้งกระนั้น ภายหลังที่ท่านอาจารย์เทศได้เดินทางไปหาท่านที่จังหวัดเชียงใหม่ ท่านได้บอกให้ท่านอาจารย์เทศทราบทันที เธอเคยเกิดเป็นหลานเราที่กรุงกุรุรัฐ อันเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงมหาสติปัฏฐาน ฉะนั้นเธอจึงดื้อไม่ค่อยจะฟังเรา และสนิทสนมกับเรายิ่งกว่าใคร ปรากฏว่าท่านอาจารย์เทศได้ปฏิบัติอยู่กับท่านถึงสิบสองปี กว่าจะถึงธรรมที่สมควรแก่ธรรม นับว่าท่านอาจารย์เทศอยู่ร่วมกับพระอาจารย์มั่นนานกว่าลูกศิษย์องค์อื่นๆทั้งหมด และท่านก็ได้ระลึกถึงอาจารย์ของท่าน คือท่านอาจารย์เสากันตสีโล ก็ปรากฏว่าท่านอาจารย์เสาได้มีการปรารถนาเป็นพระปัจเจกโพธิญาณเหมือนกัน จึงไม่สามารถที่จะทำจิตให้ถึงวิมุตติได้ ในการปรารถนาพระปัจเจกของท่านอาจารย์เสานั้น ในชาติทั้งหลายถึงชาตินี้ นับได้ห้าร้อยห้าอัตภาพ ในอัตภาพหนึ่ง เกิดอยู่ในนครโยนก ท่านอาจารย์เสาเป็นพ่อค้า สานเสื่อลำแพน แล้วก็นำเอาใส่ต่างไปขายตามชนบทต่างๆ ในครั้งนั้น ต่างคนระลึกถึงสมาธิ ได้บำเพ็ญสมาธิตามทางที่ไป ในชาตินั้นทั้งลูกศิษย์และอาจารย์รักใคร่กันมาก เมื่อท่านระลึกชาติต่างๆพอสมควรแล้ว ท่านก็มาตัดสินใจของท่านอีกว่า เราจะปรารถนาโพธิญาณต่อไป หรือจะให้คิดถึงวิมุตติเสียในอัตภาพนี้ จากนั้นท่านก็ใคร่ครวญถึงการที่ท่านต้องเกิดเป็นสุนัขนับอัตภาพไม่ถ้วนนั้น ทำให้ท่านตัดสินใจหยุดการปรารถนาพระโพธิญาณ และตั้งใจเพื่อบรรลุธรรมในชาตินี้ ด้วยเหตุฉะนี้ ท่านจึงได้ระลึกถึงธรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ ก็มาหวนระลึกได้ว่า ปฐมเทศนาเป็นบทสำคัญซึ่งทางบรรลุธรรม เพราะพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมนี้จากความเป็นจริงที่พระองค์ได้ทรงรู้แล้วนำออกมาแสดง เช่นที่พระองค์ทรงแสดงถึงอริยสัจธรรมสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทรงย้ำว่าทุกข์พึงกำหนดรู้ เราได้กำหนดรู้แล้ว สมุทัยควรละ เราได้ละแล้ว นิโรธควรทำให้แจ้ง เราทำให้แจ้งแล้ว มรรคควรเจริญให้มาก เราก็เจริญให้มากแล้ว ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงได้นึกถึงธรรมะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ ก็มาระลึกได้ว่าปฐมเทศนาเป็นบทสำคัญ ซึ่งจะเป็นทางบรรลุธรรม เพราะว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมนี้จากความเป็นจริงที่พระองค์ได้ทรงรู้ และนำออกมาแสดง เช่นที่พระพุทธองค์ทรงแสดงถึงอริยสัจสี่ ว่าทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค คือทุกข์ควรกำหนดรู้ สมุทัยควรละ นิโรธควรทำให้แจ้ง มรรคควรเจริญให้มาก เมื่อได้มาคำนึงถึงธรรมะ อันเป็นหัวใจของพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเช่นนี้แล้ว ก็มาพิจารณาต่อไปอีกว่า ทุกข์คืออะไร ในปฐมเทศนาแสดงว่า ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตายเป็นทุกข์ และใครเล่าเกิดแก่เจ็บตาย ก็คืออัตภาพร่างกายของเรานี่เอง ฉะนั้นร่างกายนี้จึงถือได้ว่าเป็นอริยสัจธรรม การพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงในกายนี้ ก็เท่ากับรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจนั่นเอง ดูแต่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ด้วยพระธรรมเทศนากัณฑ์ที่สอง คือ อนันตลักขณสูตร พระพุทธองค์ทรงยกรูปขึ้นมา ให้พระปัญจวัคคีย์พิจารณา คือทรงแสดงว่า รูปไม่ใช่ตน ภิกษุทั้งหลาย ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง เพราะเหตุนั้นแลภิกษุทั้งหลาย รูปในอดีต อนาคต หรือรูปปัจจุบัน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา จงพิจารณาข้อความนี้ตามความเป็นจริง ด้วยปัญญาอันชอบ ได้พิจารณาว่า การพิจารณาตัวทุกข์นี้ก็คือรูปกายนี่เอง พระปัญจวัคคีย์แม้จะได้บรรลุธรรมในเบื้องต้นแล้ว แต่ก็ยังไม่เพียงพอ พระพุทธองค์จึงทรงเน้นหลักลงไปที่กายนี่เอง โดยพระองค์ทรงแสดงอนันตลักขณสูตร เพื่อจะให้พระปัญจวัคคีย์ได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุด ได้คำนึงถึงปฏิปทาของพระพุทธองค์ตอนที่จะตรัสรู้ ที่ทรงนั่งสมาธิในวันวิสาขะ วันเพ็ญเดือนหกนั้น ตอนปฐมยาม ทรงบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือพระญาณอันเป็นเหตุให้ระลึกชาติในหนหลังได้ นี่คือการพิจารณากาย จุดสำคัญจุดแรกเนื่องจากอัตภาพ แต่ละอัตภาพที่พระพุทธองค์ทรงระลึกนั้น มีทั้งสุข ทุกข์ มีทั้งเกิดแก่เจ็บตาย นับภพนับชาติไม่ถ้วน เป็นการยืนยันว่า พระพุทธองค์ก่อนที่จะได้ตรัสรู้ ทรงพิจารณากาย เพราะญาณเป็นที่ระลึกชาติหนหลังได้นั้น ต้องรู้ถึงการเกิด แก่ เจ็บ ตาย นี่คืออัตภาพแต่ละอัตภาพ ซึ่งต้องมีทุกข์ครบถ้วนทุกประการ ในการที่พระพุทธองค์ทรงระลึกนั้น พระอาจารย์มั่นได้คำนึงว่า การพิจารณาทุกข์ของพระพุทธองค์ทรงดำเนินมาแล้วแต่ปฐมยามนั่นเอง จึงได้ความชัดแจ้งในใจ แล้วก็ได้นำเอาการระลึกชาติ ในการที่ได้เกิดเป็นสุนัขอันแสนนานนั้น มาเป็นเหตุพิจารณาให้เกิดความแจ่มแจ้งขึ้นในจิต เพื่อให้เพียงพอแก่ความต้องการแห่งสัจธรรม การดำเนินให้เป็นไปตามความเป็นจริงนี้ เรียกว่าญาณ คือการหยั่งรู้ ได้ความรู้ว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากความเพียงพอ หรือความอิ่มตัวของญาณแต่ละครั้ง มิใช่สิ่งที่จะนึกคิดเอาเอง หรือน้อมเอาเพื่อให้เป็นไป แต่ต้องเกิดจากความจริงที่ว่า ต้องพอเพียงแห่งความต้องการ เป็นการพิจารณา โดยความเป็นจริงแห่งกำลังของจิต ที่ได้รับการอบรมมาพอแล้ว เช่นผลไม้ มันต้องพอควรแก่ความต้องการของมันจึงจะสุก หรือข้าวที่ถูกไฟ หุงด้วยไฟ มันต้องการไฟเพียงพอกับความต้องการของมันแล้วจึงสุก แม้การพิจารณากาย ที่เรียกว่าตัวทุกข์นี้ก็เช่นเดียวกัน กว่าจะกลับกลายเป็นญาณขึ้นมาได้ ต้องอาศัยการพิจารณาจนเพียงพอแก่ความต้องการ จนถึงจุดอิ่มตัวแต่ละครั้ง เช่น กำลังของการพิจารณานี้ มันอาจจะอยู่ได้ชั่วขณะ สุดแล้วแต่กำลังของญาณ เช่น นิพพิทาญาณ ความเบื่อหน่าย จะตั้งอยู่ในใจนานเท่าไหร่นั้น สุดแล้วแต่การพิจารณากายจะเห็นชัด ด้วยความสามารถแห่งพลังจิต การพิจารณาทุกข์เป็นเหตุให้เกิดญาณนี้ ถ้าเกิดความเพียงพอเข้ามาเมื่อใด ญาณนั้นจึงจะเป็นกำลังตัดกิเลสได้เมื่อนั้น